สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการแกะถุงตุ้มตอนมะนาวนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านที่ซื้อกิ่งตอนจากทางสวนไปแล้วถามว่าจะไปชำลงถุงดำยังไงวันนี้ก็จะมาสาธิตให้ดูนะครับ ก่อนอื่นตัดหนามโคนกิ่ง ออกก่อนนะครับสักฝ่ามือหนึ่งหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับ หลังจากตัดหนามโคนกิ่งเสร็จแล้วนะครับเราก็มาตัดเชือกกัน ตัดเชือกออกแล้วนะครับ นี้พอตัดเชือกเสร็จแล้วเราก็กรีดด้านหน้านะครับกรีดจากกลางๆไปหามุมถุงนะครับ แล้วเราก็ดึงออก ปึ๊บ นี่นะครับ เปิดออกข้างหนึ่งแล้ว แล้วก็พลิกออกไปเลยนะครับเบาๆนะครับ เท่านี้ก็เป็นการแกะถุงตุ้มตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนขั้นตอนการชำมะนาวลงถุงดำก็สามารถ ติดตามชมได้ในวิดีโออื่นของสวนนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ